สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมานั่งกินกาแฟแลเมืองลุงที่ร้านอาหารรถไฟริมคลองพัทลุงนะครับ เราก็มีสองสามคนมานั่งคุยกันสิ่งดีๆวันนี้นี่คือเจ้าของร้านนะครับ
ครับ
เสนอจันรามสวัสดีครับคุณเสนอครับ
ครับสวัสดีครับพี่
เอาแหล่งตายมั่งแหล่งกลางมั่งปนกันแล้ว
พ้นกันแล้ว
เอาไม่ผือ
ได้ครับครับ ไม่ผือไม่ผือไม่ผือ
อ่า สวัสดีครับเราให้ฟังนิดนึงว่าก่อนที่จะมาเป็นรถไฟริมคลองร้านอาหารเนี่ย เสียงว่ามันเป็นถุงน้ำไหมทีแรก
เมื่อก่อนผมก็เป็นทุ่งนาครับ
เออ
พอผมก็เกิดหนีเกิดหนีให้หนีเป็นบ้านเดิม
ใช่ ครับ
ที่พ่อแม่ยกให้
ครับ
เมื่อก่อนก็บริเวณที่นั่งตรงนี้เป็นเป็นนาครับแต่ตมากินกันอยู่เนี้ย นาก็มาจากคลองครับอีกข้างหนึ่งปีต้านคลองไปว่านู่นจะมีคลองนี้อยู่คลองนะครับ
คลองใหญ่นี้เขาเรียกคลองอะไรครับ
คือคลองตำนานนี้นะครับ
คลองตำนานนะ
ไปประนู่นคือคลองควนเปล่า
กวนเปล่า
ซึ่งนี้มันตำบุญตำนานครับ
ตำนาน
ครับพอเราเรื่อง
คลองบ้านเรานี่ผมเรียกว่าคลองรอยชือนะครับไส้เดียวรอยชือแต่ที่สุรานั้นคลองรอยไส้
ตำนาน ครับ พอไปทางนู้นมันจะเป็นคลอง
พัทลุงเราพอไปถึงนู้นก็ นำไส้
น้ำเต้ย
คลอง
คลองกวนเปล่า
เออก่อนจะถึงลำปั๊ม
ไปนู้นก็คลองตำนานคลองตาแก้คลองตาไม่รับ
ใช่ใช่ ในคลองไส้เดียวกัน
แต่อยู่อยู่อยู่คือคลองไส้เดียวกัน
ครับผม
เป็น
นำไส้นะนำไส้
เป็นเป็นเป็นเล่าหรือกล้อง ประกอบอาชีพของชาวบุญตำนานเลยก็อีกไร่ตำบุญคลองนี้มันจะมาจากเข้าครามนะครับ
ครับ
จะมานำตกเข้าคราม
ครับและเปิดร้านอาหารมากี่ปีได้แล้วประมาณ
เปิดร้านอาหาร ก็อย่างก็ปีที่ห้าปีนี้ครับ
ปีที่ห้าแล้วเนาะปันปรือมั่งว่างนี้
ตอนนี้ก็ดีครับ
ดีขึ้นเนาะ
ก็ดีขึ้น
หลังจากโควิดแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจะเข้ามา
เรื่อยๆเริ่มจาก หนึ่งไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับผมเริ่มจากหนึ่ง
ครับ
นะครับตอนนี้ก็มาอาทิตย์เรื่อยแล้ว
อาชีพเรื่อยเลยเนาะ
อาทิตย์อาทิตย์ออกทิตย์
ก็ขอให้ไปเต็มรอยเนาะ
ครับ
<laughs> ครับ
ก็ทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆแต่มันมีสโลแกนอยู่นิดนึงแหลกเดียวแล้วไม่ได้บอกเลยว่า
ครับผม
หนังอะไรนะ
นั่งริมคลอง
สโลแกน อ่า
มองเข้ารูพอถ้านั่งลูกค้ามาหลังนั้นจะนั่งริมคลองนะครับ
ครับ
แต่ก็มองเข้ารูเห็นจัด
ครับ
อืม
แต่ก็ดูรถไฟรถไฟจะวิ่งผ่านครับ
ครับวันหนึ่งไล่เถียวเนาะกลางคืนลง
แต่ก็ไอเมนูของร้านคือไก่ฟาง
ก็ความ
อืม
ก็มีได้สแกนว่านั่งริมคลองมองเข้ารูดูรถไฟ กินไก่ฟาง
ครับ
อืม
ตอนนี้ปลาหม้อก็เกลือเพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูเด็ด
ยังเมนูเด็ดนะ
ของร้านนะครับ
ว่างๆก็มาชิมนะครับ
ครับผม
ครับอีกฐานนึงนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำชื่อนิดนึง
ผมนายเบิร์นผมพร้อมครับ
ครับ อาชีพ
อาชีพก็ทำลำโอยส่งโรงพยาบาลครับ
ทำน้ำอ้อยสงนะ
ครับ
เอาไปฝากขายหรือว่าเขารับเป็นประจำครับ
ผมไปส่งประจำเลยครับ
ประมาณสักวันละเท่าใดได้
ประมาณว่าวัน ยี่สิบขวด
ยี่สิบขวดนะนอกจากส่งโรงพยาบาลแล้วแล้วไปค่ายที่ไหนมั่ง
ก็มันแล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ
ลูกค้าสั่งเนาะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าที่บ้านก็ฮีบโปรฮีบออย
ครับ
แล้วก็ปลูกออยข้างๆบ้านด้วย
ครับผม
หรือรับซื้อมามั่ง
ซื้อมั่งแต่ว่ามันของไอ้วัตถุดิบไม่พอ
อ่าเราก็ขอซื้อของคนอื่นเนาะ
ครับผม
ครับได้ข่าวว่าสมัยหนึ่งได้ทำอ่าฮีบน้ำอ้อยเนี่ยทำให้ มือขาดไปเนาะข้างนึงก็ก็ยกขึ้นนิดนึงก็โทษนิดนึงนะก็โทษไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
อุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุ
อ่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่ต้องระวังนะแต่ว่าให้ให้เลยเนาะอืมให้ตอนนั้นทำเอ็มวีอยู่สู้ก็ได้ประกันมาสักเท่าไหร่เนาะ
ครับ กันมาได้ประมาณเอาเบิ้ลใช่
อ่าหมื่นบาทนะพอได้มาช่วยดูแลเนาะ
ครับ
ครับผมนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมสักวันหนึ่งผมจะเข้าไปดูว่าการฮีบน้ำอ้อยใช้เครื่องแบบไหนนะสักวันหนึ่งผมก็เข้าไปไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งเอาตอนนี้กลับมาที่ พอสุคนมั่งมานั่งตรงนี้แล้ววันปลือมั่งวันนี้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าผมสุพลร่วนมานี่ครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนไล่เองครับนะวันนี้ก็มีโอกาสดีได้มาเยี่ยมเพื่อนเก่านะอ่า อ่าทางเสนออดีตอ่าผู้ใหญ่บ้านนี่รู้จักกันเมื่อสามสิบปีแล้วแล้วปีเตี้ยก็รู้จักกันสิบห้าปี วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเพื่อนเก่านะครับอ่าดีใจด้วยทุกการนี่กำลังสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ กิจการโรงงานร้านอาหารก็จะเจริญเติบโต มีโอกาสก็คอยมาเยี่ยมเยียนอุดหนุนนะครับวันนี้ก็เยี่ยมเพื่อนเขาก็รู้สึกดีใจมากครับนะขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ครับ ตอนนี้กลับมาที่เจ้าของร้านนิดนึงว่า
อืม
ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้เห็นคลิปนี้แล้วนี่ให้มาปลือที่ร้านอาหารรถไฟริมคลอง มาได้ปลือมีโทรศัพท์ติดต่อมาให้ปันปลือดูได้ทางไหน
จะดูได้ทาง ทางเฟซได้ครับ
มีเฟซนะมีเฟซของ
ครับ
ยูทูบไหม
รถไฟริมคลอง
ของรถไฟริมคลอง
ยูทูบ
ครับ
ปักหมุดก็ได้ครับรถไฟริมคลองพัทลุงครับมาถึงร้านรถไฟริมคลอง
ปักมุดก็ได้ ก็ไม่อยากนะ
มันจะขึ้นมาอีกช่องสามอันที่ตั้งรถไฟรถไฟริมคลอง
ครับ
ก็ถือแห่งเดียวกันกับตัวนี้ครับ
ครับผม
บ้านใจคลอง
ใจคลองนะครับอยู่ตำบลตำนาน
อ่าตำบลตำนานอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ครับผมก่อนจากกัน
อ่าบอกกับบ้านผู้ใหญ่เด้อใจคลองร้าน
ก็รู้จัก
ก็รู้จักกัน
<laughs> ครับ
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพัทลุงนะครับ
ครับผม
จะมาได้ครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้
เชิญทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านเชิญเชิญมาได้
เชิญครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน
ครับสวัสดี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 ครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ